เด็กชายนะพลก็แม่งกดติดตามให้ด้วยนะครับ และกดไลค์ สวัสดีครับผมช่องเด็กชายนรัตพลก็แม่งมาครับเอาชีวิตรอด EP ที่ 26 แล้ว หลังจาก คือเราจะเล่นกับเพื่อนไงแต่เพื่อนเราคือไม่เล่นอะไรมาครับกับผม แต่ว่าเดี๋ยวก็เล่นแต่เพื่อนผมก็วัน เมื่อวันเป็นวันอาทิตย์เพื่อนผม ไม่อยู่บ้านนะครับเพื่อนผมไปเที่ยวแล้วก็ผมไปเที่ยวด้วยนะ คือไปคนละฝั่งนะพอเพื่อนผมไปเที่ยวผมก็ไปพอดีเลยนะแล้วก็ไปนู่นไปนี่เดี๋ยวเราจะรีวิวอะไร แต่วันนี้เราว่าขอฆ่ามังกรก่อนแล้วกัน หลังจากเรามีไม้เป็นจำนวนมาก มากหรือมาก เราจะไปฆ่ามังกร ซึ่งเราเอาไม้สองกองนี้ไป นะ คือเราไม่ใช้โหมดสร้างสรรค์แม้แต่ใดๆแต่เราใช้คือ การ เปลืองเวลา คือเราไม่ต้องเปลืองเวลา นะ ดีโอ้ย sorry ด้วย หมาผมมีอยู่ตัวเดียวและเพื่อนผมฆ่าตอนนี้ โอเค รู้สึกว่ากองใส่อาหาร มันเมาไว้ นี่ครับเราก็ต้องเดินตามทางที่เพื่อนเราขุดไว้แล้วก็เราช่วยขุดกันด้วย pickaxe เพื่อนขุดเร็วจนจำทางเลยไม่ได้ ทางมันอาการหนักหน่อยแต่ว่า
2,000 years later.
แล้วก็เราจะทำหลุมลงไว้แล้วก็มันอยู่ข้างบ้าน MP Sound ที่เราเรียกกันว่า MP Sound ตอนนี้ MP Sound ก็เปลี่ยนหน้าตาหมดแล้ว นะ ถ้าเราเปลี่ยนแปลงเป็นพี่โตมันลิขสิทธิ์หรือไม่เราก็ไม่รู้แต่อยากลอง มา เพื่อนนะ โอ้โห ผมเอาดอกไม้มาปลูกนะหลังจากเราไม่ได้ทำคลิปมา ไป ลุย นี่เราก็ทำบันไดไว้แล้ว ไม้เรา ขีดไม่จำกัด นะครับ เพราะว่าเรา มีตัวช่วยโอเค อาจารย์นโมตัสสะภะคะวะโต ก็ไป ถึงเวลารอคอยกับการ ฆ่ามังกือนะครับ ตอนนี้ มังกือของเรา ช่วงนั้นจะทำให้เลือดลดเพราะว่าผมโอ้ไม่ลดเลยตอนนี้เพิ่ม เราต้องไปตบไอ้เจ้านี่
อู้หมาน่ากินจังเลย ไม่
แล้วก็ สักดอก โอเคดอกนี้ได้ ดอกนู้นล่ะ โอ้ย เราก็จะได้ฆ่ามังกรนะเอ๊ะไม่
ฆ่าฉันฆ่าฉัน
โอเครอบนี้ได้ ได้แล้ว เราก็ต้องไปตรงนู้นใช่ไหมเราไม่ดูนะใช่ไหมเพื่อความปลอดภัย มังกรจะสามารถติดเราได้และเราก็ขุดฉลาดนะฮะตอนนี้ ผมไม่ ทำไมครับ จอด เราไม่ต้องเสียเวลา ไม่ได้ แล้วก็โยนก็ ระวัง โอ๊ยมันมีขี้ควัน ขี้ควันมันเหม็นมาก เหลืออีกดอกเดียวแล้วตรงนู้น ตรงที่เป็นกรง โอ๊ยเราจะเข้าไปยังไงอ่ะ ตรงนี้ได้ไหม ซอยเหลือนัดเดียว เอ้ย มันปิดหมดเลยเนี่ยก็ต้องไปหา ดอกไซนี่ผมต่อไม้ขึ้นมา โอ้ โอเคได้แล้วก็ ลงแบบโล แบบนี้โลเทคโลทำ ตายซะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเราจะตายแล้วเราจะตาย เรื่องแม่นี่มันก่อน เพื่อป้องกัน เป็นอันตราย แต่กับมังกร เฮ้ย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  ไฟไฟไฟโอ้ยโอ้ยจะได้แล้วโอเคแต่การเรื่องฆ่ามังกรของเราเป็นเรื่องที่ง่าย เช็ดหน้าจอ โอเค แล้วแกไปไหน โอ้ต่อไปก็คือขี้มังกือนั่นเองเราจะมาทอดไข่ดาวใน EP นี้หลังจากเราได้ทอดมา คลิก เอ้านายมาอยู่นี่ วันนี้เราจะได้กินทอดไข่แล้วเราดีใจจังเลย มาวิธีทำวางทอดฮะแล้วก็ขุดมึบ นี่ ไข่ดาวก้อนแรกของเรา ได้แล้ว บายบาย เฮ้ยไข่ดาวของเรา เดี๋ยวเราจะ ทำที่ตั้ง เฮ้ยก็จบไปด้วยความหนักใจ เราไม่มีโกไม่แต่ใดนะผู้ชมกดไลค์ติดตามช่องจาผมก็แม่งคลิปหน้าก็เจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เอ้านายมานอนอะไรตรงนี้จะก่อนนอน